รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปชมความสวยงามกันนะครับ ในช่วงหน้าร้อนอบอ้าวนั้น เป็นช่วงเวลาของดอกไม้หลายชนิดที่เบ่งบานสะพรั่งสวยงาม ล่าสุดที่จังหวัดลพบุรี ดอกกัลปพฤกษ์กำลังผลิดอกบานสะพรั่งเต็มสองฝั่งถนน สายสองบ้านถ้ำบ่อทอง ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ซึ่งความเชื่อของคนไทยในอดีตเชื่อกันว่า ต้นกัลปพฤกษ์มีอยู่ในแดนสวรรค์ ซึ่งดร.พัลลภ ภัทรบดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกาเปิดเผยว่า ดอกกัลปพฤกษ์บนสองฟากถนนเส้นวัดถ้ำบ่อทองตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ซึ่งช่วงนี้กำลังเบ่งบานสะพรั่งมีนักท่องเที่ยวมาจอดรถเก็บภาพความสวยงามเป็นที่ระลึกกันอย่างคับคั่ง ซึ่งช่วงที่ทีมข่าวลงพื้นที่พบต้นกัลปพฤกษ์ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งสวยงามเต็มต้นริมสองฝั่งยาวร่วม สองถึงสาม กิโลเมตรอวดโฉมให้ผู้ใช้รถใช้ถนนที่ขับผ่านไปมาและนักท่องเที่ยวจากใกล้และไกลเดินทางกันมาเก็บภาพบรรยากาศ โดยดร.พัลลภ ภัทรบดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกาเล่าว่าต้นกัลปพฤกษ์จะออกดอกทุกปีในช่วงปลายเดือนกุมภาจนถึงปลายเดือนมีนาคม แล้วดอกก็จะร่วงโรยไป ซึ่งขณะนี้ดอกจะเริ่มออกเป็นสีขาวแล้ว ซึ่งถ้าจะมาเที่ยวชมความสวยงามของถนนเส้นนี้ดอกจะเป็นสีชมพูสวยที่สุด จะอยู่ในช่วงต้นเดือนมีนาจนถึงช่วง เดือนมีนาคม ซึ่งช่วง นี้ก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันให้มากๆนะครับ มาเก็บความสวยงามก่อนที่ดอกจะโรยลา เริ่มความสวยงามและสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาถ่ายรูปสวยที่สุดคือในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา เจ็ดถึงเก้านาฬิกา และในช่วงเย็นตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จึงทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกาจึงเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติและความสวยงามของดอกไม้มาเก็บภาพความสวยงามของดอกกัลปพฤกษ์กันได้แล้ว ก่อนที่จะร่วงโรยไปในช่วงปลายเดือนนี้ และมานอกจากที่จะได้สัมผัสกับดอกไม้ที่สวยงามแล้ว ที่นี่ยังมีชาวบ้านเปิดร้านให้เช่าชุด ทั้งชุดญี่ปุ่น ชุดเกาหลี และชุดชาติอื่นๆ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เปลี่ยนถ่ายชุด ถ่ายภาพกับดอกไม้อีกด้วย สงวนราคาของชุดเช่าอยู่ที่ชุดละ ห้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าไม่แพงมีทั้งชุดผู้หญิงชุดผู้ชายมาแล้วได้ชมความสวยงามของดอกไม้ และยังได้สวมใส่ชุดให้เข้ากับบรรยากาศโดยไม่ต้องเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ อย่างประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศเกาหลีเลย ทีเดียวเพราะนี่ตำบลช่องสาลิกาก็มีดอกไม้สวยบานสะพรั่ง ไว้ให้เราได้ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆอย่างที่เห็นนี้ นอกจากมาถ่ายรูปกับทางดอกไม้ดอกกัลปพฤกษ์แล้ว ยังได้มาไหว้พระ ซึ่งมีหลวงพ่อกุหลาบอยู่ที่วัดถ้ำบ่อทอง เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ซึ่งวัดแห่งนี้ก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับต้นกัลปพฤกษ์ซึ่งมีความสวยงามอยู่ในขณะนี้ และนี่ก็คือบรรยากาศของถนนสายสองบ้านบ่อบ้านถ้ำบ่อทองนะครับตำบลช่องสาริกาอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ที่กำลังสวยงามด้วยดอกกัลปพฤกษ์และนี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาและมีการเปลี่ยนชุดให้เข้ากับบรรยากาศของดอกไม้อย่างสวยงาม ซึ่งแต่ละคนนี่นะครับเป็นชาวต่างชาติเลยครับ เหมือนไปเที่ยวต่างประเทศกันเลยทีเดียว ซึ่งต้องมาสัมผัสกันนะครับ ว่าจะสวยจริงหรือไม่นะครับ ที่ บ้านถ้ำบ่อทองนะครับ มีพระหลวงพ่อกุหลาบให้เราได้กราบไหว้อีกด้วย ซึ่งมาเที่ยวครั้งเดียวนอกจากได้บุญแล้วก็ยังสามารถมาเก็บภาพบรรยากาศกับดอกกัลปพฤกษ์ที่สวยงาม อยู่ริมสองฝั่งถนน ยาวกว่า สองถึงสาม กิโลเมตร ซึ่งมาแล้วได้สัมผัสความสวยงามอย่างแน่นอนยิ่งมาในช่วงนี้ จะได้สัมผัสกับดอกไม้สวยๆนะครับ